สวัสดีครับ วันนี้กศน.อำเภอขุนหาญจะมา คุยในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพนะครับ รูปแบบการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพเนี่ยจะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่ 1 ก็คือ รูปแบบกลุ่มสนใจนะครับ กลุ่มสนใจ หลักสูตร 3 ไม่เกิน 30 ชั่วโมงนะครับ กลุ่มเป้าหมายตั้งแต่ 6 คนขึ้นไปนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นแบบชั้นเรียนวิชาชีพ ก็คือหลักสูตร 31 ชั่วโมงขึ้นไป กลุ่มเป้าหมายตั้งแต่ 11 คนขึ้นไปนะครับ โดยมีการประชาสัมพันธ์นะครับ ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ มีการจัดเวทีประชาคมในพื้นที่ แล้วก็ มีการ จัดหาวิทยากร รับสมัครวิทยากร จัดทำหลักสูตร จัดตั้งกลุ่ม ก็จัดหาวัสดุนะครับ มีการจัดกระบวนการเรียนการสอน ตามระยะเวลานะครับ มีการนิเทศติดตามผลจากคณะนิเทศของกศน.อำเภอนะครับ แล้วก็ มีการรายงานผล เบิกจ่ายวัสดุ แล้วก็ติดตามผลการนำไปใช้นะครับ ในส่วนของการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ก็ สำหรับกศน.อำเภอขุนหาญที่ผ่านมาก็ได้มีการจัด ในส่วนของอาชีพ ฉลอมนะครับ การสานฉลอมอยู่ที่ ตำบลพรานนะครับ การสานฉลอม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ คนในชุมชนที่มี ที่ว่างจากการทำงานนะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ก็มีการ มารวมตัวมารวมกลุ่มกัน ในการสานฉลอมนะครับ เพื่อที่จะเอาไปฝากใช้เป็น วัสดุ ในการ ของฝากนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม การส่งเสริมอาชีพในส่วนของให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับ ก็จะเป็นการใส่ ให้ปุ๋ยทุเรียนนะครับ การทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ช่วยให้ทุเรียนมีเป็น ผลผลิตได้ผลผลิตที่ดีนะครับ แล้วก็เป็น ที่ขึ้นชื่อของอำเภอขุนหาญนะครับ ก็เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม การทำน้ำพริกนะครับ การทำน้ำพริก อันนี้ก็จะอยู่ที่กศน.ตำบลโนนสูงนะครับ การทำน้ำพริก อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม แบบของที่ระลึกนะครับ อันนี้ทำวัสดุจาก กกนะครับ ทำเป็นรูปแบบสวยงามนะครับ เอาเป็นของฝากสำหรับ ใครที่สนใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าพลาสติกนะครับ เป็นกลุ่มของตำบลโพวงนะครับ ตะกร้าพลาสติก สานจากใยพลาสติกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับคร่าวๆสำหรับการจัดการศึกษาเป็นการส่งเสริมให้ประชาชน มีรายได้มีงานทำ โดยที่ไม่ต้อง ไปทำงาน นอกบ้านนะครับ สามารถที่จะผลิตสินค้า แล้วก็ขายสินค้าได้ ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นงานกิจกรรมการส่งเสริมอาชีพแก่ประชาชนในพื้นที่ของกศน.อำเภอขุนหาญครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้า กศน.อำเภอขุนหาญจะพา ลงไปพื้นที่ดูกระบวนการผลิต แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆมากมายนะครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ